สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนาย Fee Son วันนี้ผมก็จะมาสอนตั้งนาฬิการถยนต์ให้ตรงกับนาฬิกาในมือถือหรือนาฬิกาที่เอาเป็นว่าทุกเสี้ยววินาทีจะต้องตรงเป๊ะๆหมดเลยนะครับทำได้อย่างไรนะครับในรถยนต์รุ่นเก่าแบบนี้นะครับทำได้ไม่ยากเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยให้เรามาที่แอปมือถือของเราเนี่ยให้เราไปดูที่รูปนี่นาฬิกาเห็นไหม ไอ้รูปนาฬิกาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS เนี่ยไอ้คำว่านาฬิกาตรงนี้เนี่ยมันจะมีเข็มวินาทีเป็นสีแดงจะคอยเลื่อนอยู่นะ ถ้าเราเปิดหน้าค้างไว้อย่างเงี้ยมันจะไม่เลื่อนแต่ถ้าเราสไลด์อย่างเงี้ยเรื่อยๆมันจะเลื่อน เนี่ยให้เราสังเกตดูตรงนี้ เอาเป็นว่ารอให้ขึ้นนาทีต่อไป ตอนนี้เป็น 23 นาทีอยู่นะครับ เดี๋ยว พอขึ้นนาทีที่ 24 ผมกดที่นาฬิกาตรงนี้ก็คือกดเซตศูนย์ ศูนย์ทุกอย่างเลยนะ ทั้งวินาทีทั้งนาทีจะเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดเลยนะครับ จากนั้นทำไงต่อนะครับ ก็เราก็ปรับเวลาไปที่เวลาปัจจุบันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ่าย 2 24 นาที ปรับไปที่บ่าย 2ครับ โอเคบ่าย 2 24แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาดูนาทีต่อไปกันนะครับ ว่าจะตรงหรือเปล่า เห็นไหมครับ พอขึ้นนาทีที่ 25 เลขเปลี่ยนพร้อมกันเลย ทุกเสี้ยววินาทีนะครับ โอเคทำความเข้าใจกับปุ่มก่อนนะครับ ปุ่มนี้คือปุ่มเซตศูนย์นะครับ เซตนาที <coughs> เซตวินาทีเป็น00นะครับ ปุ่มด้านล่างมันจะเขียนว่าตัว M นะครับ นี่ ตัว M นี่คือ minute หรือ วินาทีนะครับ ส่วนตัว H นี่คือ เป็นชั่วโมงนะครับ เป็น hour ภาษาอังกฤษนะ นี่แหละ แค่นี้นะครับ ถ้าเรากดแช่นาทีก็จะเปลี่ยนนะครับ ถ้าเรากดแช่ตรงนี้ชั่วโมง <coughs> ก็จะเปลี่ยนนะครับ ถามว่าเราได้ตั้งกันบ่อยไหม ไม่ได้ตั้งกันบ่อยหรอกนะ แต่ที่ผมตั้งเนี่ยก็เพราะว่าผมไปถอดขั้วเบ็ดเมื่อกี้ ก็คือรถมันมีไฟโชว์ขึ้นนะครับ มีโค้ดติด ผมก็ทำการลบโค้ดโดยการถอดขั้วแบตเตอรี่ออก ก็เลยต้องมาตั้งนาฬิกาใหม่นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย หากท่านผู้ชมอยากจะสนับสนุนค่าน้ำมันของผมนะครับ ก็ให้กดไปที่ description ข้างล่างเลยนะครับ จะมีบัญชีพร้อมเพย์อยู่นะครับ ขอบคุณครับ